ก็ขอเอาธงคืนหน่อยแล้วกันเราวิ่งมาจากวินยูหูปาดมานิ่มๆเลยแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ยมินยู โอ้โห เป็นไรครับ เพราะว่าทางซักเดียวตอนนี้ยังไม่มีคนมาเลยแล้วชาร์จธงขึ้นมาจะเต็มแล้วปากฉลามเขาลุกขึ้นมาตรงนี้จะเป็นยังไง กลายเป็นว่าได้มาก่อนที่โดนจะโดนปิดไปหรือเปล่าครับเราได้มาแล้วครับตอนนี้ครับแล้วนิกกี้เอ็มไอก็เก็บไปถึงสามคนด้วยกันเก็บทางทอยไปก่อนครับแล้วก็เป็นทางนมผงครับไปเอา
โอ้โห การเนี้ย
airdrop มาได้แล้วฮอตเอ็กเก็บทางนิกกี้มือไม้หายไปก่อนเลยเอายังไงดีพยายามหนีเอาตัวรอดกันมาแล้วฮอตเอ็กแกเก็บ double kill เอาพีซออกไปแล้วจะควงต่อเลยไหมเอายังไงหาจังหวะ boost เพื่อนแล้วตรงนี้มือไม้สองสามคนอยู่ตรงนี้แล้วโบ๊ะเดียวเรียบร้อยเลยครับฮอตเอ็ก
ต้องวิ่งมาก่อนบินยูอย่างนั้นตายแน่ไม่ไหวไม่ไหวเรียบร้อยเลยโดนนี่เก็บเกลี้ยงเลยล่ะฮะคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้โห boost เพื่อน โอ้โหคนเดียวตรงนี้เอาไปถึงสี่ kill ด้วยกันแล้วนะครับแล้วป้าต่อบอลเยี่ยวไปต่อเนื่องเลยโดนนี่แกให้หมด
นาทีแบบนี้ล่วงลงมาแล้วฮะโดดมาขนมจีนแต่มาก่อนเลยนะว้าวแล้วไม้จะฟอร์ดโอ้โหไม้เอาสองคิวฟอร์ดเอ้ยสองไม่ค่อยดีแล้วคุณผู้ชมเหวี่ยงมาฟอร์ดเอาอีกแล้วเอ้ยหมดเลย
โอ้ โห โอ้แล้วบอลต่อเนื่องเลย โอ้โห โอ้โห โดนนวดหน้านวดหลังด้วยมาเชเต้และไม้พูเอายังไงแล้วชูยาวแกพยายามเททงขึ้นมาแต่กลายเป็นว่าภัยพิบัติมือปักจอบกันทงเข้า
โอ้โห พยายามที่จะซ้ำมาก่อนไหมยังไงหนึ่งวันป๊อกจะโดนไหมแล้วเรียบร้อยแล้วฮะน้ำคุณครับเสิร์ฟทางด้านของบูครับเก็บบ้านไปก่อนเลยยังมือนี้แล้วเรียกน้ำคุณ double kill เก็บมาให้ขัดเข้ามาก่อนแต่ว่าข้างหลังเนี่ยแนปปี้พยายามจะเก็บอยู่เหมือนกันโดนเบิ้ลมาแบบนี้โดนแอนิเม้ชันเข้าไปเลยแล้วคุณผู้ชมมาแบบนี้ไม่ดีแล้วเลยครับชาร์จธงมาแบบนี้อีกถ้าเต็มหลอดผมบอกเลยว่าแย่เอาแล้วสับทีเดียว
โอ้ย โอ้ โดนแต่ว่า โอ ยตัวเซ ยามฝั่งของเรด โอ้ย โอ้โห
นนเอ็กฮะ
ไม่โดนสับหนึ่งทีมีคนมาต่อยตัดเอามีคนมาสับด้วยแต่กลายเป็นว่าสูงแกวิ่งมาจากไหนไม่รู้ปากหลังไปก่อนเลยครับยังไม่ได้ธงครับโทบีครับธงนี้ให้ได้มือปืนยิงมาล้มนอนอย่างนี้อวเลสพยายามวิ่งมาแต่เหมือนกับว่าโดนปืนยิงตัดลงไปพยายามซ้ำหนึ่งทีสองทีแต่กลายเป็นว่าบันเทิงครับปิดไทม์ไปครับ damage ตรงนี้มันเข้าล้นเหลือครับยังไม่ได้ธงขึ้นมาวิ่งพยายาม
ต้อง แล้วทาง โอ้โห ต้นเกมห้าต่อศูนย์เลยครับ
โอ้โหแล้วตรงนี้ครับแจ็คจะเสิร์ฟต่อเนื่องเลยครับแล้วปิดทางเวด้าไปอีกเหมือนกันตรงนี้ขวงจัดๆเลยครับสำหรับทางไบโอนิกครับสูงพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดแต่กลายเป็นว่าแจ็คแก boost มาไกลๆเข้าหัว
ตัวได้สมหมายขึ้นมาก็จริง ตรงนี้มีตัวมือไม้มือไม้จั่วอยู่จั่วตีอยู่
โอ้ ยชอน
หาทางอยู่แต่เขากิ้งหลบได้
โอ้โห
ดูครับกล่องนี้ต้องได้ให้ได้ครับไล่ละครับไม่งั้นทรัพยากรมันจะไหลอย่างต่อเนื่องเลยครับถ้าไม่ได้ธงต้องได้ airdrop มาเติม fight ในช่วง phase ต่อไปก็ยังดีครับตรงนี้แล้วดุ๊กกับโบ๊ทได้มาคนละหนึ่ง kill ชอนไปแคสเปอร์ไปครับเสียแล้วแบบนี้ครับมีโอกาสเหมือนกันที่กล่องนี้จะตกเป็นของไล่ลักแต่มีคนพยายามจะงัดอยู่มีคนจะไม่แงะให้ได้แล้วตรงฉลามครับได้ธนพาดาไปแล้วเป็นธนคริส
เอาแคสเปอร์เสีย โอ้ยดุก
airdrop กล่องนี้ไปครับดุ๊กไปอย่างต่อเนื่องโอ้โหและฉลามก็ได้ลักกี้ครับจะได้เป็นสอง
โอ้ยดุก ว่า เอาพลาดโดนเพื่อนตัวเอง
kill ก็จริงครับตรงนี้แชมป์มาโยครับไปได้เหมือนกันแล้วลักกี้โอ้โหสามคนตรงนี้สี่คนไหลต่อเนื่องจริงถึงแม้จะโดนเป็น kill ครับพยายามจะเก็บธงนี้ให้กับเพื่อนของเขาขวาซิ่งครับ
จะจ้วงมัน เฮ้ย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 โอ้โห
แล้วมีคนมาต่อเฮ้ยแล้วโอ้โหไลท์ perfect time จริงๆได้จะมาได้หรือเปล่าแล้วจิมมี่พยายามจะขัดจังหวะขัดจังหวะป่วนป่วยได้ป่วยได้นัวกันเหลือเกินสามคนสามคนโซซีแล้วไม่ไหวครับโซซีโอ้โหเลือดที่ขาด
โอ้ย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 โดนนวดโดนนวดโดนนวด โอ้ ปิดแบทไปก่อนเลยเหมือนกันกรีนก็ไปเอาทางโจเซฟมาให้ครับเทกันไปกันมาแล้วเฉลิมพยายามจะหวดโดนแทงสั้นไปหมายเหวี่ยงมาหมุนติ้วมาแทงทีนึงแล้วกลายเป็นว่าแหนมครับ damage มันหมุนมาตรงนี้มีมือปืนยิงมายังไงดีพยายามจะสับปอนปอนสับหนึ่งทีสับสองทีกลายเป็นว่าโดนปิดไปโดยโจเซฟแล้วครับตรงนี้เกลี้ยงเลยครับไอเซฟนอนเก็บธงชิวๆเลยครับขึ้นนำมาแล้วครับสิบ
ไงดีล้นเหลือ แล้วสามคนลุมตรงนี้แต่กลายเป็นว่ารับใช้จังหวะที่เนียนฟรีๆแบบนี้เก็บได้ไหมแล้วโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะ
เฮ้ยธงไม่ได้โอ้โห เหวี่ยงเข้าไปยังไงมีคนมากัดได้ไหมแล้วเหมือนกับว่าเขาเจ้าพยายามชาร์จธงมาแต่กลายเป็นว่าเจ้ากล้วยแกปิดงานนี้ไปยังกันธงไว้ได้
โอ้โห ขาดอีกสองธงเท่านั้นครับตรงนี้ลูกี้ยังมีพอมีภาพมีแววอยู่และชีสครับหมุนไป
อุ้ย โอ้โหชิด
พยายามจะเทรดกลับมาให้ก่อนแต่กลับกลายเป็นว่าฝั่งของเรด
เบเบด
โอ
ไลน์ตอนนี้โดนลองกินุส้วิ่งเข้าไปเก็บธงก่อนแล้ว
ควงไปจัมโบ้ยังไงดีเนินมาตรงนี้แล้วกลายเป็นว่ามือปากฉลามเบกซี่แกมาอีกแล้วละครับปิดทาง
โอ้โ
ยังไง
ยังไงดี
ห
ไป
เซมาแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วหวดมาโดยพีตรงนี้ปิดโทบีไปเหมือนกันแล้วพีทเมื่อกี้เอารีเซ็ตไปต่อโก้ทะเลาะกับรีเซ็ตอยู่ตรงนี้ปั๊มยาจ้าจุ่มกันอยู่มีเซอร์ปิกมาแต่กลายเป็นว่าหัวทีเดียวยูโรครับปิดหน้ากล้องไปอย่างสวยงามแล้ว
โอ้โห เอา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 บอกเลย
double kill เอาพีต่อเลย
จะกระโดดลงมาแล้วยังไงวิ่งมาเต่าพยายามเอาฟาเชเต้มาสับ damage เข้ามาก่อนหนึ่งทีแล้วไม้จากมาโก้เสิร์ฟทีเดียวกลับบ้านลงไปก่อนแล้วตอนนี้มาโก้
โอ้ มาโก้ เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้ได้มาง่ายๆแล้วครับแล้วตรงนี้ก็เหมือนกับว่าซากเรียวครับจะมีดูไว้มาบุกแล้วแล้วครับตรงนี้ก็มาโก้โดนนวดหน้านวดหลังแล้วเป็นนนนี่ครับไปเก็บทางไคโดไปแล้วเก็บทางมาโก้
โอ้ย
double kill ไปต่อเนื่องเลยหายไปสองเฮ้ยฟกี้
ตรงนี้ฮะการเก็บธงมาจากทางด้านของเฟอร์กี้แหละครับยืนเก็บแบบนี้นะแล้วเสิร์ฟไม้มายัดเรียบร้อยเลยฮะซุงโดนตีเข้าหัวมาก็
โอ้ยไม้ โอ้ยไม้โอ้ ย
เป็นที่เรียบร้อย
แล้วเลยครับแบบนี้แล้วน่าจะเป็นที่เรียบร้อยไหมเอ้ยแต่ตอนนี้วิ่งมาเอ้ยว่าแล้ววิ่งมาจากมิสเตอร์เพิร์คเคาะไม้เดียวเก็บมาตอน
เอ้ย
เก็บ
นี้แต่ว่าซุงครับไม่รู้ว่ามีใครเห็นไหมเก็บธงมาแต่ว่าทากะวิ่งมานิ่มๆตรงนี้ออกไปเพราะว่าทางด้านของขวานซิ่งเนี่ยมายืนอออยู่บริเวณบ้านของวิ่ง
โอ้ โอ้
โอ้เดนฟอร์ด
มามาจะเตะสับก่อนปากฉลามพยายามที่จะแทงมาจินกิทันไหมแล้วเสิร์ฟมาแต่ว่าอุ้ยทันนะคุณผู้ชมมา
เออ เออ
เสี้ยววินาที
แซมๆดูกันก่อนในบริเวณธงแต่ปากฉลามจากโลนินเนี่ยมาจ่อหลังเอ้าแล้วมุมนี้ก็เสิร์ฟให้กับแซมเลย
เอา
double kill เก็บทั้งชอนเก็บทั้งโลนินจังหวะที่ไรเกอร์เข้ามาในวงธงของแดมคิดเนี่ยค่อนข้าง
มาเนี่ยไป
โอ้
น้อยนะครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวโอลาฟครับเสิร์ฟถึงสองหัวด้วยกันแล้วเลยฮะตอนนี้โอ้โหมือปืนยิงจ่อๆเรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชมฮะเก็บมาอีกหนึ่งเท่านั้นจะ
เดียวเท่านั้น
โอ้ย
รอดไม่รอดรอดไม่เอาแล้วรอดมาเป็นที่เรียบร้อยจากลูกี้เก็บมาก่อนให้โจนัสลีตอนนี้มาแล้วห้าต่อศูนย์เลยครับ
มาเซไปหนึ่งครั้งครับแต่ยังได้อยู่ยังแข็งได้อยู่แล้วสับมาอีกทีสับมาอีกทีเอาแล้วสปาดไปต่อได้ครับหนึ่งคนเก็บไปสองเก็บไปสามเลยครับมะนาวมีปืนยิงต่ำมาพอดีครับแม่เกือบแล้วเหมือนกันแล้วลุกขึ้นมาปั๊มเพลไปหนึ่งครั้งแล้วสามเข้ามาแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหทันพอด
โอ้โห โอ้โหคนเดียวอะ อุ้ยทัน เซฟเก็บไปเอาแล้วเหมือนจะได้เหมือนจะได้ถ้าได้มาตีห่างถึงสองธงด้วยกันแล้วเรียบร้อยไม่ได้แล้วโอ้โห
ี เอ้า ไม่ได้ครับในขณะเดียวกันนี่ไหลเข้ามาเยอะกันพอสมควรเลยครับแล้วป่าขึ้นไปก่อนเลยจากวีโนมครับเก็บทางคริสโตรุหรือคริสโตเวอร์ไปแล้วมากันต่อ
ที่เก็บมาที่เก็บมาตีมาก่อนแล้วเป็นยี่สิบต่อยี่สิบแต่ต้องรอดูจิมมี่ถ้าได้เกมจบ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 เราได้มาเป็นยี่สิบห้าเรียบร้อยแล้วโอ้โห
จิมมี่จิมมี่ยังไงแล้วโดนปาดเฮ้ยแล้วไปยิงปัด โอ้โห